ดาปูจับสวปุนาซิลัสปูตินกันนะ วันนี้เป็นรุ่นเมกาดีเป็นรุ่นดูไบดีเป็นรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Battlefield V นะทุกผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่าเขาเรียกว่าเกมยิงปืนนะครับคนดูนะเฮ้ยมันมีคนมีอ้าว ชนะแล้วเหรอ <laughs> เกมยิงปืน FPS Shooter นะครับสไตล์สงครามโลกครั้งที่2นะทุกผู้ชมนะก็ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะวันนี้พี่ก็จะไปย้อนวัยย้อนรอยสักหน่อยนะเกมนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะทุกผู้ชมนะก็ถือว่าแบบยังมันอยู่นะยังสนุกอยู่นะครับเอาว่า มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆเย้รอบนี้เราอยู่ฝั่งอเมริกานะทุกผู้ชมนะ เลือกตัวก่อนนะเอาปืนอะไรเราเข้ามาวะไอ้ลูกซองเราก็ตึงอยู่นะคนดูเนี่ยอันนี้ผมแบบจัดเซตไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ sniper โนตรึงผมนี่ต้องมีนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เรารอทีมเราก่อนนะครับคนดูผมว่า Battlefield V แม่งมันกว่า 2042 ว่ะพูดตรงๆนะ <laughs> จริงๆนะจากใจนะท่านผู้ชมมันกว่าว่ะที่เล่นมาเนี่ยมันกว่านะท่านผู้ชมนะ มาแล้วว่ามาว่าล่ะเฮ้ยโอ้อันนี้มันเป็นฉากเตรียมบุกเราเลยนะคนดูนะ มาลงเลยครับเรา เย่ไปเลยเดี๋ยวครับเพื่อน เอาไงเอาไง เอ้ยเอาดิเอาดิ คิดถึงบรรยากาศก็ตอนที่มีลำมีไร อะ อะไรอะ deploying คืออะไรอะเพื่อน งงนะ ต้องลงตรงนี้เหรอ <laughs> คืออะไรวะเมื่อกี้นี้ตายได้ไงวะ ไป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 มา friend มา friend bro ไปเลยดิครับเรา เฮ้ยจริงๆเราเรียกพวกเครื่องบินมาได้นะกด B ใช่ไหมผมลืมว่ะ เดี๋ยวนี้ผมเล่นสาย sniper นะ เย้ วันนี้นะปืนกงของผมเลยเนี่ยคนดูเฮ้ยเพื่อนเรากำลังยิงต่อต้านอากาศยานสวยเพื่อนโอ้ทำดีป่ะ ยิงเครื่องบินนะครับไล่เครื่องบินก่อน ไปยึดจุดตามจุดนั้นก่อนนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปว่าไปว่าลุยได้เราโอ้โหสไนโนตรึงตั้งนาน เพื่อเรายึดไปแล้วหลายจุดเลยนะนี่คนดู เย้ ส่องก่อนเลยเนี่ยครับ โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะ ด้านบนไม่มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนะ เย้กด X X X จำย้ำ ขึ้นไปฮะ ฟ้าบฟ้าบลิงก่อนเลย สวยโดนอยู่ ร่วงโอ้โห พี่โคแม่งตึงจัดเลยอ่ะพอดี เย้ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ตอนในโคตรเทพ เดี๋ยวผม เลือกที่ลงดีๆก่อนจะได้ซุ่มยิงเขาได้นะท่านผู้ชมนะ เย้ โอเค ยิงกันนะอันนี้ผมยิงผู้แบบสำรวจนะ ว่ามีใครอยู่ไหมตรงนั้น ที่ไม่น่าจะมีนะครับไปจุดต่อไปเรา เอาว่าตึงจัด แซดนี่น่าจะเป็นหมอบนอนลงไปนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมแม่ไปเอาของช่วยเพื่อนก่อน เอาไปข้างในก่อนนะฮะคนดู นี่ ทำบังเกอร์ก่อนไหม อันนี้อะไรวะเนี่ย ไอเก็บกระสุนอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ข้างในเหรอ โอเค very good ผมใส่อันนี้ก่อนเขาเรียกว่ายิงเปิดให้เพื่อน ยิงเปิดจุด
We have control of Objective Charlie.
ยิงพูนะครับไว้เปิดดูนะครับว่ามีศัตรูหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ โอ้รถถังเราโคตรนัวตอนเนี้ยอยากมาเล่น support ป่ะไว้คอยยิงคอยช่วยยิงรถถัง สวยสวย ตอนในเราแม่งโคตรเทพคนดู หมอบก่อนมันก็หมอบแถวนี้ก่อน ส่องเลยดิครับโอ้ยเครื่องบินกามิกาเซ่นะฮะตรงนู้น
Attention, we now have control of Objective Dog.
สวยเพื่อนบุกไปฮะ เพื่อนเราแม่งตึงจัดเลยว่ะแถวนี้ สวยสวยโอ้เพื่อนเรากำลังยิงเครื่องบินนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้ ผมทุบตรงนี้ก่อน สร้างป้อมนะครับกดตัวทีนะครับท่านผู้ชม สร้างป้อมขึ้นไปช่วยยิงนะ โอ้ยผมโดนสปอตคนดู เดินไปเดินไปเพื่อน ต้องสร้างให้เสร็จเพื่อน You are spotted แมปผมโดนล็อกแล้วคนดู โอเคกูขึ้นไปด้านบนนี้ <laughs> เฮ้ยได้จุดซุ่มใหม่เลยนะ ไหน ไม่เห็นเลยเว้ยเฮ้ย ยังไงนี่ไงมันยิงหาใครวะมันยิงใครวะ อุ้ย สวย อุ้ยอุ้ย โดนเราโดนเราโดนเราคนดู อุ้ย <laughs> พังเลย ไหนไหนไหนมันอยู่ตรงนี้แหละคนดูมันมีตัวอยู่ตรงนี้นะ สวยแตกแตกแตกอ้อ โดนยิงนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายิงสำรวจให้เพื่อนนะ แต่ผมมาช่วยรถถังดีกว่าว่ะผมว่านะ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ นี่ผมจะเอา support ลงมานะครับ support นี่ support ผมมันตึงอยู่แล้วนะครับคนดูนะ เอ้แต่ support ผมมันมีนี่ไหมวะ ยิง Air Force ไหมวะ อ๋อลูกระเบิด AT ไหมโอเคดีแล้วเนี่ยแหละมาเดี๋ยวไปช่วย support รถถังก่อนนะครับคนดูนะคนดูนะ Go on go on มา เชื่อมรถถังไว้นะ <laughs> เชื่อมรถถังไว้คนดู โกทีโกที เอาว่าตึงจัดตึงจัดเชื่อมรถถังไว้ รถถังเรามีกำลังแรงสูงที่สุด เดี๋ยว <laughs> เขาเรียกว่าซ่อมรถถังนะท่านผู้ชมนะซ่อมรถถังให้ ผมลิงก์ก่อน สวยเพื่อน เอ้ยลงกระติบก่อนสวย ลงกระติบลงกระติบ ใส่กระสุนก่อนฮะ support มันจะนี่ดีกว่านะท่านผู้ชมนะ นี่เราได้โอกาสเชื่อมให้เพื่อนละ <laughs> ดีนะที่เรียนช่างเชื่อมมา เอาด้วยเอาตัว แข็ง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 อุ้ยเกือบตาย แข็ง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 ได้อยู่เพื่อนได้อยู่เพื่อนเอาเลยเอาเลย อัดให้อัดให้ เพื่อนเรามันกำลังยิงอยู่นะคนดูนะ เอาดิวิถีอมตะน่ะยิงไปเลยยิงไปเลยเพื่อนยิงไปเลยเชื่อมอยู่เชื่อมอยู่ เอาดิเอาดิมันก็จะเพิ่มแบบพลังให้กับรถถังเราไม่ใช่เพิ่มพลังเนี่ยเพิ่มเลือดให้กับรถถังเรานะครับนี่รถถังเราไว้ everything everywhere ว่ะยิงแบบยิงไม่เข้าด็อกบอกเลย หมอบรอก่อนเดี๋ยวโดนระเบิด ยิงหน่อยเพื่อนเอ้ย สวย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน เราคานมาไว้ตรงนี้เงินคนดูนะ <laughs> เอาดิเอาดินักซ่อมนักซ่อม ไม่มีวันพังเว้ย สวยสวยสวยไปด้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 วย เชื่อมให้เชื่อมให้อยู่เชื่อมให้อยู่เพื่อนเชื่อมให้อยู่เพื่อน เอาเลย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก็ตึงก็ตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย <laughs> Nice nice ไม่มีพังครับบอกเลย กด everything อ่ะ สวยสวยคันนู้นล่ะคันนู้นล่ะ ผมไปดูก่อนคันนู้นแตกไหมใกล้แตกไหม ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาแล้วเพื่อน เชื่อมมันก่อน เชื่อมเชื่อมเชื่อมนักเชื่อมในตำนานนับเชื่อม สวยเพื่อน แลมเบรียเลย อ้าวหายไปไหนล่ะ รถถังเรา รถถังเรามันจะแตกนะคุณดูเราต้องมาเชื่อมให้เพื่อนก่อน หรือมันไม่มีคนขับนี่ ยังไง ขับเองก็ได้วะ ขึ้นหน่อยเอ้าทำไมล่ะนายหนีมันทำไมล่ะเพื่อน อ๋อมันจะไปยึดจุดอื่นบ้างนะฮะท่านผู้ชมนะ ลงก่อนลงก่อน ไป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  มากับรถถังว่ะผมชอบอะภาพมันสวยจัดๆเลยนะคุณดู half away ผมไปเชื่อมช่วยตรงนู้นก่อนดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยมันมีตัวมามันมีตัวมาตรงนั้น เอาดิ ถอยลงมาก่อนครับคุณดูนะ สวย มาดิมาดิ เราต้องไปกวาดพวกมันก่อนนะครับ เอาดิเอาดิ ถึงจัดถึงจัด พวกไอ้ยุ่น แกน่ะ พวกไอ้ยุ่นแตกพวกไอ้ยุ่นแตก สวยสวยสวยสไลด์ออกมาครับ เฮ้ย เอาวะเอาวะคนดู นัวจัดนัวจัด อยู่ไหนกันหมดวะคนดู อันนี้แหละประชิดชายแดนไว้เพื่อน งั้นเราจะไม่มีไม่ให้บ้านให้กลับ มากะ โคตรเดือดโคตรเดือดคนดู อันนี้ผมยิงประชิดชายแดนไว้นะนี่ อุ้ยเข้าไม่ได้โซนนี้
Return to the battle, soldier.
ตัวนั้นแบดโซเจอ แต่ไหนเพื่อนเราแม่งตึงจริง สไลด์ออกมาครับ โอ้ย โดนนะท่านผู้ชมนะ ไปลอง snipe ลงมาดีกว่านะมุมอย่างเงี้ยคนดูผมว่านะ snipe แม่งน่าจะได้กินอยู่ <laughs> Yeah very good แต่ผมก็อยากเล่นไอ้ตัวนี้ต่อว่ะรถถังอ่ะ นี่เอาเลย โอ้กูลงก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ซ่อมรถถังให้ก่อน ซ่อมรถถังซ่อมรถถังไว้ เฮ้ย easy take it easy ซ่อมไหมซ่อมไหมเพื่อน ซ่อมให้เพื่อนไว้นะครับคนดูนะ เฮ้ย สวยสวยสวยมันจะไปตรงไหนเนาะเพื่อนเรานี่ ตรงนี้ก็เต็มอยู่แล้วนะครับคนดูนะ มันจะขึ้นตรงไหนตรงนู้นกันเหรอ ฝั่งนู้นนะฮะท่านผู้ชม ไปเอารถขึ้นไปครับ เฮ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโอ้โหโดนใครยิงมะ เฮ้ยมันมีตัวไม่แอบลอยนะนี่มีตัวไม่แอบลอยนะนี่เพื่อน โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Battlefield 4 Battlefield 5 นะ Battlefield V นั่นเองนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเกมแบบแนวสงครามโลกครั้งที่2โคตรมันอ่ะคนดูนะครับ สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูเดี๋ยวซ่อมก่อนนะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย